โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มา กันในเกม Minecraft Pocket Edition นะ เฮ้ย นะ ไป มาลองไปเล่นกันหน่อยดีกว่า เราไม่ใช่ VP นี่เราเข้าไม่ได้ วู้ฮู้ มันต้องว่างก่อนนะ ตึ๊บตึ๊บปั๊บปั๊บเข้าแล้ว มาอย่างเฟี้ยวครับ
ข้าคืองู ที่ใจร้าย
อึ๊บมา
หล่นลงไปซะคนร้าย
มาครับ มาชิง
ข้าจะลง
อึ๊บ มาชึบกี่คนละ ไม่มีคนเลย
ลงไปแล้ว
เหลืออีก24 นาทีนะครับ
จริงเหรอจ๊ะ
22 21 20
คนมา
19มาแล้ว
อะไรมา
ค้างค้างค้าง เฮ้ย เริ่มอันนึงแล้ว เฮ้ยใคร เฮ้ยเร็วๆดิ กดแรกก่อนเลย โอเคแรกก่อน โหเราขอการตั้งค่าแป๊บหนึ่ง โอเค โอเคบายเราจะมาแลกของ กันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม อีกบ้าทาม จะไปต่อไปตีคนเฮ้ยมันตอบแล้ว มันตอบยัง นี่คือไดมอนด์ของเรา ลงมาทำไม เออกดผิด pickaxe เกาะ โอเค ปัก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 ไปเรียบร้อย มา ไปครับพี่น้องไปหนึ่งดอก เราต้องปิดให้ดีแล้วครับตอนนี้ วู้ฮู้ ปัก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 เก็บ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 ให้หมด เราต้องมีดาบ โอเค โอเคสิครับ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ของหล่นลงมาเมื่อกี้
อึ๊บ เราจะตุ๋ยมันทีเดียวเลย พี่น้องครับเราก็ชนะมาหลายครั้งแล้ว ไป น้องบ๊ายบาย เยอะเย้ยมันหน่อย วู้ฮู้ โอ้ เยอะว่ะ เธอต้องรีบกลับแล้วกู บ้านเราไม่แน่นหนาพอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตกนะ เฮ้ย อ้าวมานี่นี่นี่ ไป เราจะไม่ไปกลางนะ กี่คนแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้หนึ่งอ่ะ เฮ้ย มาดูกันหน่อยดิ เฮ้ย
นั่นเหรอพา ไม่ค่อยได้
จะ อ๋ออะไรวะอ๋อเล่นมินิเกมครับ เล่นมินิเกมครับคุณชแนล โอเค เราจะตั้งป้อมนะ ไว้อย่างนี้แหละ โอเค ตีเป็นครั้งแรก ไม่มีปัญหา ป้องกันบ้าน อึ๊บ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  เรียบร้อย ป้องกันบ้านเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่การต่อไปกลางแค่นั้นเอง โอเค เฮ้ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อถูกแล้วถูกแล้ว เราจะต้องการบล็อกเพิ่มหน่อย ประมาณ64อันเลย ตึ๊ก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  โอ้ยโอ้ยตัวจะสะบัดเออเออ อันนี้เราก็สามารถไปกลางได้แบบชิวๆ เออ เออ เออเออเออมาเลยมาเลยเออ มาแล้ว เออเกือบตกเกือบตก
หาเล็บด้วย
โอเค
ฉันต่อเก่งจัง
แง่เรามาแล้วเราจะไป
เนี่ยโดนฟ้าผ่า
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเด้เฮ้ยพวก ไอ้น้องเราต้องกลับฐานกันหน่อยนะเฮ้ย เอา ทะเรื่องทะเรื่อง ทะเรื่องทะเรื่องเหรอ เฮ้ยไม่มีวันมาหาเขาได้หรอก
ความเกาะป้องกันใช่ไหม
เอ้ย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  ฝั่งนี้ดีกว่าของเยอะ อ้าว ABC หายโอ้โหยืนบนหัว นายแน่มาก เอ้ยรีก่อนโอเค โอเค
คลาสสิก
กดไปครับกดไป โอเคต้องการ ดีๆหน่อยนะเฮ้ยโอ้โหเราต้องการชุด
ดูอยู่
ต้องการชุดเกราะชุดเกราะ
ไปแล้วก็เอาตังค์ไปด้วยลูก
ได้ชุดเกราะมาแล้ว อาหารหน่อย ต้องการอาหารต้องการอาหารต้องการอาหาร เฮ้ยเราต้องการอะไรวะเดี๋ยวธนู โอ้เราขอลูกไม่ใช่เราขอลูกแล้วกัน ไปละ
จำได้ที่หนูยังเนี่ย
ต่อไปเราก็ มีลูกอย่างเดียว เราจะมา เฮ้ยจ้าจ้าจ้าเล่นสเต็ปเทพ ที่ทำไม ไม่ได้ฟ้า ไม่ใช่ต้องดาบสิ ไม่ใช่ต้องดาบดาบดาบ
ไอ้ฝันเปิดไม่ได้
ดาบดาบดาบ
ไอ้ฝันเปิดให้หน่อยดิ
ดาบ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 ปึ๊บ
กุญแจไม่ทำบัง
ไม่เปิดไม่รู้จะเปิดทำไม แค่มันมาต้องให้มันมาทำความสะอาด
มาต่อกันเลย
เปิดไม่เป็นพวกหนูอะ
อึ๊บ เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
พี่แอมก็เปิดให้แล้ว
แล้วดูอะไร
จะนอนเล่นเกม
มันสกปรก
ไปหามัน
แต่มันไม่ได้เปิดมานานแล้ว
ชุบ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 
เปิด
ชุบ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  ชุบ ชุบชุบชุบเอ้ยไม่เหมือนเดิมมาชุบชุบ เด โอ้หลุดเยอะ ไปแล้วบ๊ายบาย วิ่ง